นะคะผัดสตอผัดสตอนะคะ ผัดสตออีกแล้วนะคะนะคะนะคะ ผัดแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวถ้ามันหมดก็ผัดใหม่นะคะสตอใต้สตอตรังนะคะ ผัดสตอน่ากินไหมเอ่ยนะคะ เอฟ ซี จ๋า หน้าตาน่ากินไหม นะคะ เราจะทำสตอดองนะคะมาอีกรอบก่อนซื้อปีไหน เยอะอยู่นะซื้อกินสตอดองนะคะเนาะ สตอสตอ ปิดไฟก่อนนะคะ มีครัวบ้านใหญ่นะคะ รอข้าวนึ่งก่อน เอาก่อนนะจ๊ะนึ่งข้าวนะคะร้อนๆนะจ๊ะนี่ค่ะผัดสตอผัดสตอใคร ชอบกินมั่งมากินด้วยกันเด้อจ้ะนี่ผัดสตอนะคะ ผัดสตอผัดสตออากาศร้อนๆนะคะเอ็ดย่ามันเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อนนะคะเหมือนกันทุกที่เลยนะคะเนาะผัดสตอจ้ะนี่นะคะเรียบร้อยค่ะผัดสตอผัดสตอ เฮ้น่ากินไหมเอ่ย พี่น้องเอ้ยนะคะผัดสตอผัดสตอเอาเอามือ นี่ค่ะ เรียบร้อยผัดสตอ น่ากินไหมคะน่ากินไหมคะ ผัดสตอ นี่นะคะ อ้าวน้องมา อากาศนะคะ บรรยากาศบ้านเอ็ดยานะคะ ฝนตกซักผ้านะคะตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ ผัดสตอ อะไรเอ่ย <laughs> ผัดสตอนะจ๊ะ หอมมากเลย เอ็ดย่ากินแกงหน่อไม้นะคะแกงหน่อไม้ แกงให้ลูกนะคะเมื่อวานแกงปีอีกนะคะเนาะ น่ากินไหมคะ วันนี้ว่าจะไปเดินตลาดหน่อยนะคะ ตลาดปะกอดำนะคะ แม่ เอฟ ซี จ๋านะคะ น่ากินมากไหมคะมากินด้วยกันเด้อผัดสตอนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะว่าใครชอบกินมั่ง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะจุดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะดิ้งดิ้งนะจ๊ะ ผัดสตอผัดสตอ